ผมมาดูสภาพน้ำที่บริเวณบ้านนาเพียงหมู่ 4 ตำบลสำราญอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ บริเวณเขื่อนป้องกันตลิ่งลำน้ำพอง โอ้วันนี้ดูแล้วน้ำไหลแรงมากครับ วันนี้ตรงกับวันพุธที่ 28 กันยายน 2565 ครับ ดูครับสภาพน้ำ น้ำพองปีนี้เยอะครับ น้ำพองปีนี้เยอะมากเลย ไปสอบถามว่าผู้ที่อาศัยอยู่บริเวณ ริมเขื่อน ป้องกัน แม่น้ำพองตรงนี้บ้านนาเพียงหมู่ 4 ครับ เป็นจังไดนะครับ ปีนี้น้ำบ้านเฮาครับนาเพียงเฮาครับผม
น้ำก็หลายอยู่ค่ะปีนี้ น้ำพองก็มาแห้งน้ำไหลแรงอยู่จ้ะมาเร็วพร้อมเทิงพายุก็เข้าฝนก็ตก
มาเร็ว
นี่เป็นปากทางเข้าบ้านนาเพียงหมู่ 4 ตำบลสำราญ อำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ ถ้าพี่น้องจะเดินทางไปบ้านอัมพวันอีกประมาณสัก เกือบ 3 กิโลครับ 2 กิโลเศษๆเส้นทางเข้าสู่บ้านอัมพวัน ตอนนี้น้ำท่วมแล้วครับ ไม่สามารถใช้เส้นทางได้ครับ โอ้คุณหน้าบ้านอยู่ใสเนาะครับเนี่ยสิไปใส
อยู่สิกลับบ้านครับอยู่บ้านอัมพวันครับน้ำท่วมถนนนี่กลับบ่ได้
โอ้บ้านอยู่ต่อหน้านั่นบ่
ครับอยู่ข้างหน้าเลยครับน้ำท่วมหมดแล้วตอนนี้
ครับผมไปบ่ได้เลยเนาะ
ครับ
อัมพวันเนาะอันนี้ก็ต้องเพิ่นก็ต้องเลี้ยวรถกลับได้นี่เนาะ
ครับอันนี้เลี้ยวรถกลับไปหมดแล้วครับตอนนี้
ครับครับ โอ้